ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาให้อาหารให้นมแพะน้อยนะครับ กำผาเนาะ รอสดิ้งอยู่ แม่พ่อยังไม่มา จาก ศาลมุกดาหาร เดี๋ยวก็รอสารหลานสาวก่อนนะครับ อืม หรือพ่อแม่เขามาหรือเปล่าเนี่ย โอ้พ่อเขามาแล้วเนี่ย อืมพ่อเขามาแล้วเหรอ อืม อืม นะ ลงมา แบะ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  แบะแบะ อ่า ดี
แล้วป้อนตัวนี้บ่
เออว่าทาดิ่งอยู่ อาจจะให้มาให้นมแพะพอดีโอ้นึกว่าไม่มา
มาแล้ว
นึกว่าไม่มานะครับนึกว่าพ่อแม่ยังไม่มา
พ่อแม่มันดีใจเลย
อื
มันรู้มันดีใจนะคุณนะ
ม อืม
มาแล้วมาแล้ว
แต่นี่บอกว่าพ่อให้กินกินง่ายๆว่ะ กินง่ายๆ เอาเข้าไป ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วเดี๋ยวก็ได้กิน มันพ่อใหญ่ก็จะกลับ เนาะ
แล้วนี่เบิ่งสิ เบิ่งวิธีป้อนนม
ดูวิธีป้อนนมก่อน ดูวิธีป้อนนมก่อน เดี๋ยวพ่ออนามัยป้อนนม
แม่แม่
เดี๋ยวดูวิธีนะครับพ่ออนามัยเขาเอานมให้ ลูกแพะเขากินนะครับอืม อืม รอรอ รออยู่แล้ว รออยู่แล้วนะครับ รออยู่แล้ว รออยู่แล้วนะครับ อ่า ได้กินแน่ๆได้กินแน่ๆได้กินแน่ๆ อืม อ่า ได้กินแน่ๆ ได้กินแน่ๆ ต้องปิดประตูก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ออกมาก็ วิ่งหาเล่นแล้วบ่ะเนี่ย <coughs> อืมออกแล้วออกแล้วว่ะเนี่ยอ้าวเบิ่งเบิ่งสิเบิ่งวิธีป้อนนม ยามบ่อยู่ก็สิมาป้อนให้บาดนี่ เฮ้ยบุญนานบุญนานโอ้ย
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
อยากหิวแห้งหมด
อืม
เอา แป๊บนึงนี่
โอ
แป๊บนึงก็อ้ยู่แล้ว <laughs> มันจะถอยหลังไปเรื่อยๆนะ
อื ม
กินเป็นแล้วตัวนี้นะ
อื
สองกล้องมันมี
ม
ตัวนี้ยังมีเป็นก็ต้อง
กินกินง่ายๆเลยเนาะบุญนะ
ง่ายเลย
โอ้ อืม โอ้
น่ารักบ่พอ
วิธีป้อนนมโอ้ยกินไม่ยากเลย
มันมันมันจะขึ้น เมตตักเขาเลยนะจะขึ้นนอนตัก
อืม
ถ้ามันคุ้นนะ
มันอยากจะขึ้นอยากจะขึ้นเลย
ดิ่งมามันบอกว่าจะขึ้นหรอก
พอลองป้อนมึงบ่
เดี๋ยว
เบิด
แต่ละมือมาป้อนโอ้ยนมเปื้อนเบิดเสื้อผ้า
ดมมันมันบุ่นกับตัวนั้น นมไปเสา ไม่บุ่นแล้ว เบิดแล้วเดี๋ยว
ฮึเบิดละ
เบิดแล้ว นี่งีบได้
อันนี้ต้มเช้าแล้วทำไม
นมใหม่
อืม
นี่มันบุ่นหรอก ท้องมันเสียนะไหม ตัวนั้นเอาไว้ที่หลัง โอ้ยมันกินสองโคตรไปเลยสองกล่อง
อืม อืม
มันก็แห้งเนี่ยมันถอยหลังไปมันดึง
โอ
ต้องจับคอจับหู
้ <coughs> จับงดต่อมันเลยเนาะ
จับตรงนี้แล้ว
<coughs> อืมดันไว้
ดันไว้ เท่ากับนี่เท่ากับแปะแปะข้างมันเลย
อื
คุ้มคุ้มไว้มันคือมันหลุดออก
ม โอ้
เดี๋ยว เดี๋ยวพาก้อนตัวนั้น หิวตัวนี้ก็หิว ตัวนี้สิกินบ่หลายคือตัวนั้น
ยายานี่พอเท่าเฮ้ยมันกินอยู่ได้แต่ว่าเฮ้ยกินไม่หลาย
อืมน่ะ
มันไปกินดีเท่าไรยาน่ะ
มันหิว
มันหิว
อืม
อ่ะอิ่มแล้ว
อืม อันนี้โคตรไหม้บ่บัดนี้
ตัวใหม่ตัวนี้
นี่ตัวไหม้
มาตัวนี้
ดูไปเลยวะ
มามาตัวนี้กินยากนะจังน้อย
มันท่านได้กินเป็น
อืม
ตัวนี้เป็นก็ได้มันเริ่มเป็นละ
ตัวนี้ละกินยานะ
เริ่มเป็นละ
อืม
เป็นแล้วตัวนี้ <laughs> มันหิวแห้งได้นี่
อืม
หิวแห้งยอมกิน
โอ้
โอ้ยหิวเอง
โห
<laughs>
โอ้ย ไปไม่รอดไปไม่รอด ต้องกิน
มันกินนมแม่มันก็ถอยมันเวลาดึงถอยนี่นะ
ต้องกิน อืมกินถอยเนาะ
ดึงถอยเลย
มีคืองูคือควายเนาะ
อืม
ควายปกกระตึกกระตึก
มานี่เร็ว
อืม
มา
อื
ตะกี้มานี่
ม
เห็นควายมันมันอยู่ขึ้นตักโหลดตอนนั้นนะ
อื
มันหิวเลย
ม คือไม่เอาเอาหญ้าให้มันกินน้ำให้มันกินเฟืองแห้งบ่
ถ้ากินเพิ่งแห้งมันยัง
อืมท้องยาท้องมันอืด
ยังเป็นพยาธิ อืมท้องอืด
อืมยาท้องมันอืด
แดงเบิดนี่หิวนี่มานี่
งาก็ต้องถือแดดจนสิบโมงแล้วจะเคยกินงา
อื
เนี่ยพยาธิมันหลายนะ
ม อืม นี่นี่น่ารักไหมน่ารักไหม
หิวแห้ง
นี่น่ารักไหม
เราเว้นมันแหลนมันกระดองสูงเลยเด้อนี่น้อยนี่กระดองยกยองต่ำมันลด
อื ม ยี่ห้ออันมันเป็นตระกูลเยื่องผาเนาะ
เออแม่น
อืมเบิ่งเบิ่งเบิ่งเล็บเบิ่งเบิ่งมันยางมันหื้นสูงๆได้
เห็นได้เบิด
ขึ้นได้เบิด โอ้
หิวแห้งเลยนี่
หิวแห้ง ปกติสิมีเบิดนะ เอาตัวนั้นแล้วมันกินสองกระป๋อง
พูด ดูดวะวะวะลง อืม กิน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 
ยังไม่ทันได้ให้ยอดยา
อืม
เขาจะหิวแห้งเขาต้มมาม่าไว้อยู่
ยอดยาเที่ยง
อืม
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ได้ออกมาเดินเล่นด้วย ทั้งวันมันนี่นะทั้งวัน ได้ออกมาเดินเล่นด้วย อืม
เริ่มกินเป็นเพราะไงต้องเข้าเข้าปะเลยเขาจับเลย
อืม ถ้าไม่กินเป็นแล้วก็ป้อนง่ายอยู่ดอก
อืม
อืม
ตัวนี้
น่าน น่าน มันดูด
เจ้ามาข้างหน้ามันเลย จะเปิดกลุ่มมันเลยหาเจ้าเลยเจ้าบากนั่งลงมานี้มันก็ขึ้นตักเลยแหละ
อืม อื
โคมตักเลย
ม โอ
มันตัวน้อยใครอายุตัวใหญ่คือบัคคลอจะมึงโคมตักจะล้ม้เอา
้ โอ ยบอกกันนั้นนะ
มันตัวใหญ่
สดิ้งเกิดแล้วตัวใหญ่นะ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาขอจบคลิปไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ